วันนี้จะพามาดูกันว่านางงูโมะยูอิจิเนี่ยมีอาวุธทั้งหมดกี่แบบกันแน่ และแบบไหนคือแบบที่ชอบมาก ปัจจุบันเราได้เห็นแล้วเนาะอาวุธของนางงูโมะเนี่ยคืออาวุธที่มันอยู่ในกระเป๋าอันนั้นนั่นแหละ ซึ่งอาวุธสิ่งนี้นะเชื่อไหมว่ามันคือสิ่งที่ทำมาเพื่อนางงูโมะจริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 6 แบบด้วยกันหมายความว่านางงูโมะเนี่ยสามารถไหลไปเรื่อยได้จริงๆในการใช้งานอาวุธชิ้นนี้ รูปแบบที่ 1 ตอนที่เขาสู้ในร้านสกาโมโตเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันใน anime part 2แน่นอน นี่เลยที่เปิดกระป๋อง รูปแบบที่ 2 ที่เราชอบมากมันคือ dagger ใช่ไหมมันคือดาบคู่ เฮ้ยมันเท่มากเลยนะ ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก็บยังไงแล้วพับเก็บยังไง แล้วดึงออกมาถึงเป็นดาบคู่ออกมานั้นได้ รูปแบบที่ 3 เคียว ใช่มันคือเคียวแบบเคียวเกี่ยวข้าวเคียววิญญาณยมทูตนั่นแหละ อันที่ 4 ไม่ได้ต่างจากเคียวเท่าไหร่แต่มันคือขวานนะ ซึ่งขวานเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มมากกว่าเคียว ซึ่งมันอาจจะสามารถทุบเฉาะได้หนักกว่าเคียวแน่ๆเลยแต่ และรูปแบบที่ 5 ชอบมากเท่มาก เพราะว่ามันคือ invisible sword มันคือดาบล่องหน ซึ่งนางงูโมะบอกเลยว่าในการต่อสู้หนึ่งครั้งสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว เพราะมันเปื้อนเลือดแล้วมันก็จะทำให้เห็นไงว่าดาบมันอยู่ตรงไหน และอย่างที่ 6 เรายังไม่รู้อย่างแน่ชัดว่ามันคืออะไร แต่เราคิดว่าอาจารย์ต้องเขียนมาให้เราเห็นเร็วๆนี้แน่เลยว่ารูปแบบที่ 6 ของนางงูโมะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และอย่างที่ทุกคนเห็นเห็นปะรูปแบบต่างๆเนี่ยมันคือการไหลไปเรื่อย และนางงูโมะสามารถใช้อาวุธเนี้ยได้ในทุกสถานการณ์สะดวกมากเหมือนที่นางงูโมะบอกเป๊ะ